แม่นุ่นพามาทัวร์อีกแล้วนะ วันนี้อยู่ที่พิกัดนะคะ บ้านม่วงบ้านทุ่มนะคะ ทุกคนอยู่ที่ดินแบ่งแปลงขายนะคะ ราคาดีราคางามราคาถูกมากที่ดินสวยมากถมแล้วเรียบร้อยพร้อมกับสร้างบ้านเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านในนะคะนี่เห็นไหมมีแบ่งล็อกทั้งหมดสี่ล็อกค่ะทุกคนให้ดูเลย สี่ล็อกนะคะ ด้านในมีบ้านอีกหนึ่งหลังเรียบร้อยนะคะ น้ำไฟเข้าถึงนะคะ อ่านะคะยังเป็นถนนดินแดงอยู่นะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าอนาคตนะคะคอนกรีตมาแน่นอนดูสินะคะ แบ่งแปลงขายนะคะ มีทั้งหมดสี่ล็อกล็อกละหนึ่งงานอ่าล็อกล็อกที่สวยนะคะ ก็คืออยู่แปลงมุมนะคะ ก็จะอยู่ติดถนนสองด้านแบบนี้เลยนะ อันนี้ถนนมาจากบ้านม่วงนะคะ ด้านในมาจากบ้านม่วงนะคะ บ้านทุ่มห่างจากตัวบ้านทุ่มประมาณแบบสามถึงห้ากิโลประมาณสามถึงห้ากิโลเนาะ สวยงามนะคะ ทุกคนมารีบจับจองกันแปลงเล็กแปลงน้อยนะคะ ราคาเบาๆทัก โฟร์ เอท Property ที่ดินแบ่งแปลงขายบ้านม่วงนะคะ พิกัดบ้านม่วงบ้านทุ่มจ้า ถูกๆนะจ๊ะ <laughs> หน้ากว้าง สิบสี่ เมตร ด้านหลัง ยี่สิบห้า เมตรนะคะ แปลงแรกเนี่ยบอกเลยว่า เอ่อ ติดถนนสองด้านเลยจะสวยมากๆ ราคาแบบว่า ราคาดีงามมากนะคะ ราคาเอื้อมถึงนะ ใครที่แบบว่าสะสมทรัพย์ไว้นะคะ เอาไว้ให้ลูกให้หลาน <laughs> โอนให้ลูกให้หลานแบบนี้นะคะ ราคาย่อมเยาได้เลยนะคะ นี่ด้านในมีบ้านแล้วหลังหนึ่ง ตอนนี้ตรงนี้มีหนึ่งสองสามสี่สี่สี่ล็อกนะ อ่า ล็อกแรกเนี่ยประมาณประมาณหนึ่งงานกว่าด้วยหนึ่งงานครึ่งนะคะ แล้วก็ล็อกที่สองล็อกที่สามล็อกที่สี่เนี่ยล็อกละหนึ่งงานนะคะ ราคาดีงามทัก โฟร์ เอ Property นะคะ ดูสวรสิ่งแวดล้อมว้ายเจอสาวสวยนะคะ อันนี้ถนนนะคะ แล้วก็มีน้ำมีไฟเข้าถึงทุกอย่างเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ แถวนี้นะคะ เป็นที่นานะคะ บรรยากาศดีนะคะ อ่า เอาละฮะ แล้วก็แบบอ่าเอาไว้สร้างบ้านขายนะคะ หรือว่าเราอยากจะสร้างบ้านไว้เองนะคะ เอาแบบเป็นบ้านสวนยังได้เลยนะ แถวนี้นะคะ หน้าฝนหน้าทำนานี่ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ